This is Rina Tatematsu and ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ค่ะที่มาแข่งแมตช์ WAAP ค่ะ แล้วก็คิดว่าเทียบกับ 2 ครั้งที่ผ่านมา หลายอย่างเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่า ปีที่แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามหาลัย แล้วก็ปีที่ 2 คือเข้ามหาลัยแล้วก็ได้รู้จัก เพื่อนมากขึ้นจากประเทศอื่นหรือว่าเพื่อนที่เล่น college ค่ะ ก็รู้สึกว่า สนุกค่ะ สนุกแล้วก็ได้แข่งกับ top players in Asia คือ เป็น opportunity ที่ดีแล้วก็ you can help improve yourself too ค่ะ แล้วครั้งนี้ก็เตรียมตัว อยากจะโฟกัสเรื่อง adjust เวลาที่สุดค่ะ เพราะว่า บางทีมี jet lag นิดนึง แต่ก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะโฟกัสคือการ stay fit for the tournament this week ค่ะ ก็สุดท้ายก็ ขอให้นักกอล์ฟแฟนๆ ทุกคนนะคะ ตามเชียร์นักกอล์ฟคนไหนที่ชอบ ของ week นี้ด้วยนะคะ